สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้จะมาประกาศรับซื้อเหรียญชนิดหนึ่งบาท แรกนาขวัญนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลกนะครับ ทางช่องของเรามาประกาศรับซื้อ ถ้าหากเพื่อนๆมีเหรียญแรกนาขวัญลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญที่ทางช่องสมาคม ชาแนล ประกาศรับซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญแปลกนะครับ ด้านหน้านะครับ เหรียญจะโดนตัดนะครับ ไม่มีขอบนะครับ ไม่มีขอบนะครับ ด้านหลังนี่จะมีขอบนะครับ จะมีขอบนะครับ จะมีขอบนะครับ ไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับ ข้างหน้านี่จะมีขอบนะครับ ด้านข้างหลังจะไม่มีขอบนะครับ ขอบโดนตัด ตัวหนังสือคำว่าพศนะครับ โดนตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคา เรายินดีรับซื้อตั้งแต่ สองร้อย บาทถึง ห้าร้อย บาทนะครับ ตามสภาพเหรียญนะครับ เป็นเหรียญแรกนาขวัญนะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญสำคัญในโอกาสพิธีแรกนาขวัญนะครับว่าบำรุงเกษตรนะครับ เป็นเหรียญบำรุงเกษตรนะครับ ชนิดหนึ่งบาทนะครับ ถ้าใครมีนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญแปลกนะครับ เราถึงจะประกาศรับซื้อนะครับ ถ้าไม่แปลกไม่ต้องส่งมานะครับส่งรูปมาประเมินราคาก็ส่งมาทางไลน์ ไลน์ทางช่องสมาคม ชาแนล นี่ก็ ศูนย์ แปด สอง หก หก เก้า หนึ่ง เจ็ด หก สอง นะครับ ส่งเข้ามาเลย แล้วประเมินราคา ถ้าไม่ถูกใจไม่ขายก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่เก็บก็อยากจะขายก็เราจะประเมินราคาให้นะครับ ถูกใจซื้อคนขายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ